จากวิดีโอก่อนหน้านี้ของเราที่ได้พูดถึงวิธีการปลูกทุเรียนในภาคอีสานมาแล้วนั้น วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีที่จะทำให้ทุเรียนของเรามีโอกาสรอดไม่ต่ำกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการเสริมรากทุเรียน ทุเรียนเสริมราก คือทุเรียนหนึ่งต้นที่มีรากแก้วมากกว่าหนึ่งราก ซึ่งรากที่เพิ่มขึ้นมานั้นจะเป็นรากของทุเรียนบ้าน ประโยชน์ของการเสริมราก คือ หนึ่ง ช่วยให้โครงสร้างลำต้นทุเรียนแข็งแรง ป้องกันไม่ให้ทุเรียนล้มได้ง่าย จากความรุนแรงของลม หรือพายุในช่วงฤดูร้อน สอง เนื่องจากมีรากที่มากกว่าปกติ จึงหาอาหารได้ดีขึ้น ทำให้ต้นทุเรียนเจริญเติบโตเร็ว และให้ผลได้เร็ว โดยเฉลี่ยทุเรียนเสริมราก จะให้ผลผลิตเมื่อมีอายุประมาณ สาม ปี สาม ลดโอกาสการตาย จากโรค รากเน่า หรือโคนเน่า ในกรณีรากใดรากหนึ่งเป็นโรค รากที่เหลือยังสามารถหาอาหารได้ เมื่อเราปลูกทุเรียนพันธุ์ดีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราปลูกทุเรียนบ้านลงไปรอบๆ โดยเว้นระยะห่างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร หลังจากนั้น สาม เดือนจึงทำการเสริมราก โดยมีวิธีการดังนี้ ให้โน้มกิ่งทุเรียนบ้านเข้าหาต้นทุเรียนพันธุ์ก่อนจะปาดผิวในบริเวณที่ต้องการทาบ จากนั้นจึงรวบเข้าหากัน ใช้เทปสายพันโดยรอบเอาไว้ ในขณะที่กำลังทาบ มีดที่ใช้จะต้องสะอาดปลอดจากเชื้อโรค ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดเชื้อราตามมาได้ ทำเสร็จแล้วให้ทิ้งไว้ หกสิบ วัน เมื่อเห็นว่าเนื้อเยื่อแผลติดกันแล้วจึงตัดส่วนบนของทุเรียนบ้านทิ้ง เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับวิธีการเสริมรากทุเรียน เพียงแค่นี้ทุเรียนของเราก็กลายเป็นทุเรียนแบบพิเศษและมีโอกาสรอดมากขึ้นแล้ว กดไลค์ กดติดตาม ช่องสวนผลไม้ลุงสมัคคี เพื่อจะได้เห็นวิดีโอหลากหลายเกี่ยวกับการเกษตรของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกท่าน สวัสดีค่ะ